สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย พี บี เอส ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรในโอกาสวันสาธารณรัฐของสาธารณรัฐอิตาลี ซึ่งตรงกับวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พณท่านนายแซโจ มัตตาเรลล่า ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิตาลีกรุงโรม ในโอกาสวันสาธารณรัฐของสาธารณรัฐอิตาลี ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริง และขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดี ประสบแต่ความสุขสวัสดี และมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ทั้งขอให้ประชาชนและประชาชนชาวอิตาลี ประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ข้าพเจ้ารู้สึกชื่นชมยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นความเจริญก้าวหน้าในความสัมพันธ์ฉันมิตรอันใกล้ชิดและความร่วมมือที่หลากหลาย ระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐอิตาลี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านวัฒนธรรมและศิลปะ ทั้งในบริบททวิภาคี และสหภาพยุโรป ความสัมพันธ์ใกล้ชิดดังกล่าวจะดำเนินต่อเนื่องไปและยิ่งกระชับแน่นแฟ้นงอกงามขึ้นเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระประมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาเริง วังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทอดพระเนตรความก้าวหน้าการดำเนินงาน โครงการตามพระราชดำริของศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านคีรีล้อม ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ศูนย์การเรียนตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่ง ตำบลช้างแรก อำเภอบางสะพานน้อย ซึ่งกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสี่ จัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริ เพื่อจัดการศึกษาให้แก่บุตรหลานประชาชน ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลการคมนาคม ซึ่งในบ้านคีรีล้อม เป็นชุมชนขนาดเล็ก เป็นหมู่บ้านป้องกันชายแดน ไม่มีไฟฟ้าใช้ มีเพียงพลังงานแสงอาทิตย์ เส้นทางคมนาคมเป็นถนนลูกรัง ทำให้นักเรียนมีความยากลำบากในการเดินทางไปโรงเรียน จึงจัดตั้งศูนย์การเรียนนี้ขึ้น เปิดทำการสอนครั้งแรกปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียน เจ็ดสิบ คน ครูตชด หก นาย ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน ครูผู้ดูแลเด็ก สอง คน ศูนย์การเรียนมีการดำเนินกิจกรรมตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริฉบับที่ ห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่งผลให้นักเรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นักเรียนจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้ศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาทุกคน มีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์จำนวน หก คน กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษา และประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช มีผลการเรียนอยู่ในเกณฑ์ดี ด้านผลสอบโอเน็ตของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในวิชาภาษาไทยสูงกว่าระดับจังหวัดและระดับประเทศ ส่วนวิชาอังกฤษคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ได้นำข้อสอบเก่ามาสอนเพิ่มเติมให้นักเรียนฝึกคิดเลขเร็วและท่องสูตรคูณทุกวันเพื่อพัฒนานักเรียนให้มีความสามารถในการทำข้อสอบได้คะแนนมากขึ้นสำหรับการดำเนินงานตามพระราชกระแสเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ได้รับการฝึกทักษะจนสามารถพิมพ์สัมผัสได้ดีในระดับดี กิจกรรมการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งในชุมชนไม่พบผู้ติดเชื้อ แต่ได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยให้นักเรียนมารับใบงานที่ศูนย์การเรียนกลับไปทำที่บ้าน โดยสลับวันมารับทีละช่วงชั้น รวมทั้งจัดครูไปเยี่ยมบ้าน และใช้สื่อ หกสิบ พรรษาเฉลิมพระเกียรติด้านการเสริมสร้างทักษะด้านวิชาชีพให้แก่นักเรียน ได้จัดกิจกรรมฝึกปฏิบัติให้นักเรียนสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก มีสำนักงานเกษตรอำเภอบางสะพานน้อยมาฝึกอาชีพให้แก่ประชาชน ให้รู้จักนำผลผลิตทางการเกษตรในท้องถิ่นมาแปรรูป ภายในศูนย์การเรียนนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และภาคเอกชนมาจัดตั้งระบบผลิตพลังงานไฟฟ้าแบบผสมผสานและระบบโทรมาตรภายใต้โครงการระบบ ไอ ซี ที และพลังงานทดแทนแบบบูรณาการสำหรับชุมชนชายขอบตามพระราชดำริ ทำให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และใช้จัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการกับรายวิชาอื่นๆ สำหรับผลผลิตจากโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน มีเนื้อสัตว์ ผักผลไม้เพียงพอ โดยกรมชลประทานได้ดำเนินงานโครงการจัดหาน้ำช่วยเหลือศูนย์การเรียน ซึ่งได้ปรับปรุงระบบท่อส่งน้ำบ้านคีรีล้อมที่ชำรุดเสียหาย แล้วเสร็จในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในการนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่คณะครูนักเรียน ผู้แทนหน่วยงานต่างๆที่ร่วมสนองพระราชดำริ
โรงเรียนคีรีล้อมถึงแม้จะ คีรีแปลว่าภูเขานะภูเขาจะล้อมรอบแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการเรียนการอ่านการอ่านอ่านเขียนของที่คีรีล้อมนี่ดูจะดีกว่าอีก โรงเรียนอื่นๆซึ่ง จะได้นี่ก็ กล่าวกันว่าเป็นเพราะว่า ก็ถูกคีรีล้อมอยู่ตรงนั้นนักเรียนก็เลย มีเวลาที่จะ ฝึกฝนฝึกปรือในเรื่องการอ่านการเขียน ก็มาเผอิญมา มีเหตุการณ์ โควิด ถึงแม้ตรงบริเวณคีรีล้อมจะ มีความเสี่ยงต่ำปลอดภัยแต่ว่าในที่อื่นๆโดยทั่วไป ยังมีปัญหาเพราะฉะนั้นในรอบนี้ทางโรงเรียนก็ยังให้นักเรียน มาเป็น ช่วงชั้นแล้วก็เป็นยังมาใช้ เครื่องเครื่องมือ สารสนเทศในโรงเรียนยังมา เอาหนังสือไปให้ นักเรียน และคุณครูใช้ กันแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆคุณครูก็ไปทั้งที่บ้านนักเรียนไปให้กันบ้านแต่ก็ไม่ เรียกว่าผลกระทบยังไม่มากแล้วก็เราจะมีโอกาสก็พึงถือโอกาสนี้ให้ ดีอย่างเช่นเมื่อกี้นักเรียนที่ จบแล้วแล้วไปเรียนต่อที่อื่นก็ได้กลับมาที่โรงเรียนแล้วก็ใช้ อุปกรณ์ของโรงเรียนในการ เรียนพิเศษทบทวนความรู้ใช้หนังสือก็เป็น เรื่องที่ ทำได้ทำได้เป็นอย่างดีแล้วก็อย่างเขาเข้ามา ใช้ พืชผลต่างๆของโรงเรียนไป ให้ นักเรียนได้ก็เป็นนั้นว่าเรื่องพวกนี้ก็ คลายกังวลไปได้ แต่ถึงยังไงก็ต้อง พยายามต่อไป
สิบสี่นาฬิกาห้าสิบแปดนาทีเสด็จลงณศาลาเริงวังไกลกังวลทรงร่วมการประชุมสุขภาพโลกครั้งที่สองแห่งการประชุมปัวเอาสำหรับเอเชียผ่านระบบการประชุมทางไกลซูมจากประเทศไทยถ่ายทอดสดไปยังสาธารณรัฐประชาชนจีนและอีกกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกการประชุมปัวเอาสำหรับเอเชียเป็นองค์กรระหว่างประเทศที่ไม่แสวงหาผลกำไรเพื่อส่งเสริมการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชีย และเป็นเวทีสำหรับผู้นำระดับสูงทั้งจากภาครัฐ ภาคธุรกิจ และภาควิชาการ ในการหารือประเด็นเศรษฐกิจและแสดงวิสัยทัศน์ มี World Economic Forum เป็นแม่แบบ ปัจจุบันได้ขยายหัวข้อการหารือให้ครอบคลุมประเด็นสำคัญต่างๆ การประชุมสุขภาพโลกครั้งที่สองจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สี่ มิถุนายน สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เมืองชิงเต่า มณฑลซานตง สาธารณรัฐประชาชนจีน ในรูปแบบผสมหรือไฮบริด นายหลี่เป่าตง เลขาธิการของการประชุมปัวเอาสำหรับเอเชีย และนางมาร์กาเร็ตชัน ประธานการประชุมสุขภาพโลก และอดีตผู้อำนวยการใหญ่ขององค์การอนามัยโลก ได้ขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญเพื่อทรงร่วมแสดงปาฐกถาพิเศษในช่วงพิธีเปิดการประชุม ทรงเล่าถึงประสบการณ์การทรงงานทางด้านสุขภาพอนามัย และการศึกษาของเยาวชนไทย รวมถึงการดำเนินงานของมูลนิธิชัยพัฒนาที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงก่อตั้งขึ้นเพื่อดำเนินงานด้านการพัฒนามานานกว่า สามสิบ ปี ในตอนท้ายทรงสรุปว่าผลของโควิด สิบเก้า ทำให้ประชาชนเข้าใจเรื่องสุขภาพ สุขอนามัย และความสำคัญของวัคซีนมากขึ้น โชคร้ายที่เรามีวัคซีนไม่เพียงพอสำหรับทุกคน ประชาชนสนใจเรื่องคุณภาพอาหารและโภชนาการ เลือกอาหารปลอดภัยต่อสุขภาพ สนใจการเกษตรแบบชีวภาพ และเศรษฐกิจพอเพียงมากขึ้น สิ่งสำคัญที่สังเกตเห็นคือประชาชนให้คุณค่ากับมิตรภาพมากขึ้น ห่วงใยกันเพราะไม่มีใครที่จะปลอดภัยและมีความสุขได้เพียงลำพัง สำหรับหัวข้อหลักของการประชุมครั้งนี้คือสุขภาพเหนือสุขภาพในปีแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืนคริสตศักราช สองพันสามสิบ จึงเป็นเวทีสำคัญในการแบ่งปันประสบการณ์ และเป็นเวทีหารือระดับสูงด้านสุขภาพในระดับโลก เพื่อสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐ เศรษฐกิจ และวิชาการ มุ่งสู่เป้าหมายสุขภาพสำหรับทุกคน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยเขตดินแดง ทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้น เพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิก และส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติด ออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที สอง เอช ดี ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญพวงมาลาหลวงไปวางที่หน้าหีบศพอาสาสมัครทหารพราน ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายซุ่มยิงเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ที่วัดสุขิรินทร์ประชาราม อำเภอสุขิรินทร์ จังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายไพโรจน์จริตงาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เชิญพวงมาลาหลวง พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปวางที่หน้าหีบศพ อาสาสมัครทหารพรานกนมิตรรัตโนซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนซุ่มยิงเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานกองหนุนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน สี่สิบเก้า เหตุเกิดบริเวณใต้อาคารเรียน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านตืองอ หมู่ที่ สาม อำเภอศรีสาคร เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม และโปรดให้เชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานไปวางที่หน้าหีบศพด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ จัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์มอบให้แก่โรงพยาบาลในจังหวัดต่างๆที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย นางสาววิลาวัณย์ วนดุรงค์วรรณ กรรมการและเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนา เป็นผู้แทนมอบเครื่องอัลตราซาวด์พระราชทานจำนวนหนึ่งเครื่อง เพื่อใช้ดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า อาการวิกฤต โดยเป็นเครื่องตรวจวินิจฉัยการทำงานของหัวใจ และหลอดเลือดแบบเรียลไทม์ สามารถตรวจคลื่นเสียงสะท้อนหัวใจชนิดแสดงภาพสองมิติ พร้อมวิเคราะห์การทำงานของผู้ป่วยได้อย่างแม่นยำ ผ่านจอภาพที่แสดงผลความละเอียดสูง ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น นายแพทย์ทรงศักดิ์เกียรติชูสกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์ รับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทาน ประกอบด้วยเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์จำนวน สิบ เครื่อง รวมทั้งหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า และหน้ากากทางการแพทย์ เพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาด และบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ โดยโรงพยาบาลศรีนครินทร์จะนำไปใช้ดูแลรักษาผู้ป่วยอย่างดีที่สุดต่อไป และที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต นายแพทย์เฉลิมพงศ์สุคนทผล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต รับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์จำนวน สี่ เครื่อง โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ เพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งปัจจุบันได้ขอเชิญชวนประชาชนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการให้เพื่อจัดสร้างห้องระบบแลกเปลี่ยนอากาศแรงดันลบแบบสมบูรณ์ และการพัฒนาห้องผู้ป่วยปกติเป็นห้องเซมิ ไอ ซี ยู ได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาสวนจิตรลดา บัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่แปดเจ็ดสาม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชานุญาตให้จัดตั้งครัวช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า พลตำรวจตรีระพีพงศ์สุขไพบูลย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีมอบอาหารจากครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยแก่ผู้แทนจากอำเภอตากฟ้าอำเภอก้าวเลี้ยวและอำเภอเมืองนครสวรรค์รวมทั้งสิ้น สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ชุดณ อาคารอเนกประสงค์สนามฟุตซอลมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์หลังจากนั้นประธานและคณะได้เดินทางเข้าเยี่ยมผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลก้าวเลี้ยวจำนวน สาม คน พร้อมมอบอาหารพระราชทาน น้ำดื่มและชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงิน เก้าสิบเก้า บาท ในโครงการพลังใจ เก้าสิบเก้า บาท ก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย สาขาสำนักสีลมชื่อบัญชี สภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติ ประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หรือธนาคารกรุงไทยสาขาสุรวงศ์ชื่อบัญชีสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย ประเภทบัญชีกระแสรายวัน เลขที่ ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ หก เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ จิตอาสาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดานำอาหารกล่องและน้ำดื่มไปมอบแก่บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลสงฆ์จำนวน สองร้อย กล่อง และโรงพยาบาลสามโคกจังหวัดปทุมธานีจำนวน สองร้อย กล่อง รวมทั้งหน้ากากอนามัย ชุดกันฝนและแอลกอฮอล์ล้างมือเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ โดยใช้โรงครัวอาคาร หกหนึ่งหนึ่ง สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเป็นศูนย์กลางในการทำจิตอาสา ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณพรวดีและคุณวราวิทย์นะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิชเพชรวงศ์สิริลาไปก่อน สวัสดีค่ะ